ตู้พระไม้สักแท้นะคะ เป็นไม้สักแก่นะคะ ซึ่งตู้พระนี้จะแบ่งเป็นสองท่อนนะคะ ท่อนอันนี้คือท่อนบนนะคะ แล้วก็ท่อนล่างนะคะ เดี๋ยวอ่ะดูท่อนล่างก่อนนะคะ ท่อนล่างเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ท่อนล่างเนี่ยสูง หกสิบ ความลึกตรงนี้ เก้าสิบเซนติเมตรหน้ากว้าง หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ แล้วก็ในส่วนของท่อนบนนะคะ ตรงนี้เวลาเอ่อถ้าถ้าวัดเฉพาะตรงนี้มาถึงตรงนี้ หกสิบ นะคะ แล้วก็สูงเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรรวมกันก็จะเป็นเอ่อสอง สองร้อยยี่สิบ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องเขายกขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องช่วยกันยกขึ้นนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการขนาดเอ่อเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้นะคะ ก็แจ้งได้เลยนะคะ อ่ะพอเวลาวางแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือพื้นที่ด้านหน้านะคะ พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยอาจจะเหลือประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เซนติเมตรนะคะ ตู้พระหลังนี้เป็นแบบเปิดจากทางด้านข้างสองข้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงให้น้องกริดเข้าไปนั่งข้างใน จะบอกว่าตู้เขาใหญ่มากเลยนะคะอ่ะ ให้น้องกริดเข้าไปนั่งข้างในเลยค่ะอ่ะ เปิดจากทางด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีไฟดาวไลท์นะคะ ขออนุญาตคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะบอกว่าอ่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ปิดเลยก็ได้ลูก <laughs> นี่นะคะ แล้วก็มีไฟแบบนี้นะคะ ท่านใดที่ต้องการตั้งพระพุทธรูปแบบว่าให้สวย เออลืมบอกนะคะ ระยะข้างในอ่ะเดี๋ยวหนูเปิดให้พี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าระยะข้างในตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยที่น้องเขานั่งอยู่ตรงนี้ หกสิบเซนติเมตรสูงภายในเนี่ยประมาณอ่าหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรนะคะ คุณผู้ชม อ่ะแบบนี้เอาข้างล่างนะคะ ข้างล่างให้น้องฮันนี่เปิดเลยค่ะ ข้างล่างก็จะมีบานเปิดแบบนี้ซ้ายขวานะคะ แล้วก็จะมีลิ้นชักตรงกลางด้วยนะคะ จุของได้เยอะขาก็จะเป็นแบบขาคู้แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมสั่งได้ตามขนาดที่ต้องการนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมีความสุขมากๆนะคะ จะปีใหม่แล้วนะคะ คิดดีทำดีพูดดี สวัสดีค่ะ
ไว้งั้นแหละไปแยกย้ายกัน